สวัสดีครับ พบกับ MEGA TRENDS ในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางประชากรนะครับ หรือว่า Demographic Shift นะครับ ประเด็นแรกที่เราจะต้อง aware หรือว่าเราต้องรู้เลยก็คือว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ Aging Society Aging Population นะครับ ถ้าเราดูกราฟนะเห็นไหมเนี่ยในการที่เขา projection ไปว่าปี 2050 เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของประชากรที่อายุมากกว่า 65 นะ ประเทศไทยในปัจจุบัน 15%เนี่ยจะขึ้นไปถึง 31% นะ double เลย นะรวมถึงทั่วโลกเนี่ยก็คือจาก 9.8 ไป 16.5 นะครับ ส่วนอัตราเกิดเป็นยังไงครับ อัตราเกิดก็ drop ลงนะทั่วโลก drop ลงประเทศไทยก็ drop ลง ก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าจะมีผู้สูงอายุที่อยู่ในโลกของเราเนี่ยก็จะมีจำนวนมากขึ้นนะครับ โดยกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเรา identify นะก็คือระบุบอกว่า คนที่อายุมากกว่า 55 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเรียกว่า silver age และซึ่งงานวิจัยก็บอกว่า silver age เนี่ยจะกลายเป็นกลุ่มที่สำคัญนะครับ เนื่องจากพอมีอายุมากกว่า 55 ก็คือใกล้ที่จะเกษียณแล้วนะครับ ก็จะมีความมั่งคั่งต่างๆที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานใช่ไหมแล้วก็มีกำลังซื้อที่สูงนะครับ แล้วก็มีผลกระทบในอุตสาหกรรมต่างๆ หลากหลายนะ เช่นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะ หรือว่าการพักผ่อนบริการพวกเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญมากๆนะ ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์ของ Silver Age ในประเทศต่างๆนะครับ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ 55%เลยนะ นี่คือปัจจุบันนะ ซึ่งเป็นรองแค่ประเทศจีนเท่านั้นเอง ทีนี้ถ้าเราดูนะ ไอเรื่องของสิ่งที่กระทบนะครับ ก็จะมี หัวข้อแรกนะครับ ก็คือพอมีประชากรที่สูงวัยมากเนี่ย กลุ่มวัยทำงานก็จะทำไมครับ คนทำงานก็น้อยลงเนาะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรโลกนะ ในปี 2050 แล้วเนี่ย ก็จะเป็นอินเดียกับจีนก็จะมีประชากรค่อนข้างมากนะ ส่วนเอเชียนะครับ ก็จะกลายมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจด้วย อันนี้มันก็เป็นการคาดการณ์นะ คาดการณ์ดูที่ลองดูว่าประเทศที่จะมีประชากรมากที่สุดในโลกในปี 2050 เนี่ย เป็นอินเดียนะ เห็นไหมแล้วก็จีนและไนจีเรียไม่รู้มาจากไหนไม่รู้โอ้โห ขึ้นมา แล้วอินโดนีเซียนะ ที่อยู่ใน Southeast Asia อยู่อันดับ 6 ส่วนประเทศที่มีวัยทำงานมากที่สุดนะครับ กลายเป็น South Africa แล้วก็เมียนมาโอ้เป็นนี้ ฟิลิปปินส์แล้วพวกเนี้ยเนี่ยกลุ่มอาเซียนก็มีวัยทำงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เรามาดูว่าเทรนด์ในตลาดของกลุ่ม Silver Age เนี่ยผู้ที่มีอายุมากกว่า 55 เนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าเศรษฐกิจที่กลุ่มนี้ contribute ให้นะอยู่ที่ 26% ของ GDP เลยนะ สิ่งเทรนด์ที่เขาต้องการมีอะไรบ้างก็จะมีอาหารสำหรับผู้สูงอายุใช่ไหมอาหารที่แบบเพื่อสุขภาพหรือว่าสะดวกสบายในการรับประทานในการเข้าถึงนะครับ การป้องกันโรคต่างๆ เช่นการตรวจสุขภาพวัคซีนการดูแลเนาะ หรือว่าบริการทางการเงินที่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุแบบที่มัน เข้าถึงง่ายมีความปลอดภัยนะหรือว่ามุ่งเน้นเรื่องความมั่นคงตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางและการบริการนะผู้สูงอายุก็ยังพอใกล้เกษียณแล้วก็อยากจะทำไมท่องเที่ยวเดินทางตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะหรือว่ารวมไปถึงบ้านพักผู้สูงอายุนะการ ที่พื้นที่อาศัยตรงนี้เขาจะเริ่มเปิดที่เป็นเรื่องของบ้านพักคนชราอะไรเงี้ยที่มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไปต่อนะในประเด็นต่อไป ในการเปลี่ยนแปลงประชากรนะครับก็จะทำให้ เห็นไหมอันนี้เทคโนโลยีรบกวนเล็กน้อย อ่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะครับพอ มันก็จะมีการเปลี่ยนเพราะว่ากลุ่มคนมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนอะทีนี้เทรนด์ใหม่ของผู้บริโภคจะเป็นยังไงนะครับก็คือ 66% บอกว่าการซื้อขายเนี่ยจะลดลงนะคือจะเลือกซื้อมากขึ้นนะแล้วก็เลือกซื้อแบรนด์ที่ถูกนะที่มีราคาถูกกว่าคืออาจจะไม่ได้เน้นแบบ เรียกได้ว่าต้องเป็นพรีเมียมแบรนด์อะไรมากมายนะอาจจะเป็นแบรนด์บางอย่างที่เขาชอบในกลุ่มเฉพาะของเขาอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการซื้อแบบนั้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะไม่ได้ดูแต่ ผิวเผินของแบรนด์อย่างเดียวแล้วแต่ว่าจะดูที่มาที่ไปของแต่ละแบรนด์ด้วยว่าเฮ้ย มีมุมมองต่อเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการเมืองเรื่องนู่นเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยจะมีผลเยอะนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นในผลิตภัณฑ์ที่ เกี่ยวกับความยั่งยืนนะ sustainability นะอย่างในยุโรปเนี่ยก็จะมีแบบ label แบบ Eco EU Eco Label อะไรพวกเนี้ยที่label นะครับที่เป็นแบบประมาณว่ารับรองว่าผลิตมาโดยไม่ไปตัดไม้ทำลายป่าไม่ลุกล้ำ พวกพื้นที่ป่าไม้หรือว่า คาร์บอนต่ำพวกเนี้ย ซึ่งต่อให้แพงกว่าเนี่ย ผู้บริโภคโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยก็ยอมที่จะจ่ายแพงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือช้อปปิ้งจากทุกที่อันนี้ก็ชัดอยู่แล้วคนไม่ได้ต้องไป ในส่วนของพวกห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเดียวแต่ว่าเลือกซื้อออนไลน์อะไรมากขึ้นของปตท.ก็มีแอป Explore นะที่เป็นลักษณะการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ทีเนี้ยถ้าเรามาดูเทรนด์ใหม่ในการ ขายของให้ตรงกับผู้บริโภคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการไลฟ์สดขายของนะโดยที่ ทำงานร่วมกับ KOL นะหรือว่า Key Opinion Leader เขาบอกว่า Key Opinion Leader ก็คือเป็นคนที่มี ทำให้ผู้บริโภคสามารถมีแรงจูงใจในการซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะหรือถ้าเราเรียกง่ายอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดารา content creator อะไรพวกเนี้ย นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมการเติบโตอย่างในประเทศจีนเนี่ยจะเติบโตค่อนข้างมากเลยเราเห็น ผมไปหลายที่นะแบบนักท่องเที่ยวจีนเวลาเขามาเมืองไทยอย่างเงี้ยเขาก็จะไลฟ์สด ขายของไปด้วยอะไรเงี้ยหมายความว่าไลฟ์แบบนี้แล้วก็ไปซื้อของอะไรแล้วก็เขาก็บวกราคาส่วนต่างไปอะไรแบบเนี้ยนะซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจแบบใหม่เนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือเห็นไหม ลูกค้าก็จะดูช่องทางการ ไลฟ์สดของ KOM นะผ่านเนี่ยช่องทางต่างๆนะแล้วก็KOM ก็ ก็จะเรียกว่าเชิญชวนให้ลูกค้ามาซื้อนะอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งปัจจัยความสำเร็จในการค้าปลีกในรุ่นต่อไปก็คือมีบริษัท X กับต้อง X กับ KOM นะแล้วก็จะ reach ไปถึงแฟนคลับของ KOM โอ้ KOM ทุกทีเลย KOL เหล่านั้นนะครับ ทีนี้ช่องทางในการทำงานร่วมกับ KOL นะครับก็จะมีแบบแรกก็คือแบรนด์ก็จ้างเลยจ้าง KOL ให้โปรโมทสินค้าให้ไลฟ์ขายของของตนนะอย่างเช่นเนี่ย แคมเปญครบรอบ 30 ปีของ Lotus นะเขาก็ร่วมมือกับพักซอจุนนะโอ้โหทำให้แบบมี เนี่ยผู้ใช้จ่ายแบบ 78 ล้านบาทอะไรเงี้ยโอ้โหก็สำเร็จมากนะครับหรือว่า โมเดลที่2นะรูปแบบที่2ก็คือแบรนด์เนี่ย พัฒนาผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยร่วมกับ KOL เลยนะก็คือเป็นแบบเหมือน ของ Limited อะที่ทำร่วมกับ Product นี้เพื่อดาราคนนี้อะไรเงี้ยนะก็เติบโตมากนะ หรือแบบที่3ก็คือร่วมมือกับ KOL ในฐานะ Affiliate นะครับก็เป็นเหมือนให้ KOL เนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายรายย่อยอะว่าง่ายๆก็แต่ละคนก็เอาไปขายใน กลุ่มแฟนคลับของตัวเองนะแล้วก็เรียกได้ว่า ก็จะได้ส่วนแบ่งไปอะไรอย่างเช่นเนี่ยมิสแกรนเนี่ยก็ขายได้ รวมๆแล้ว176ล้านนะ ทีนี้ต่อไปก็คือการทำงานรูปแบบใหม่นะคือพอ วัยทำงานอาจจะเหลือน้อยลงนะฉะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะ ถ้าเราดูไล่ไปเลยประเด็นแรกก็คือ machine as a colleague ก็คือเทคโนโลยีจะกลายเป็นเพื่อนนะต้องทำงานร่วมกับ AI ร่วมกับ robot มีการใช้เนี่ยใส่แว่นตา AR VR อะไรพวกเนี้ย ฉันจะต้องทำงานกับเทคโนโลยีได้นะครับ ข้อ2ก็คือทุกอาชีพจะขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีการคุยกันลอยๆแล้วทุกอย่างต้องเอาข้อมูลมาโชว์เอากราฟเอาอะไรมา dashboard มาคุยกัน นะ แล้วก็ต่อไปองค์กรจะต้องเร่งสร้าง entrepreneurs ก็คือผู้ประกอบการภายในนะคือคนที่เหมือนกับ อาจจะสร้างเป็นโปรเจกต์ย่อยๆหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ย create สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะหรือว่าอาจจะเป็น นั่นแหละเป็น รายย่อยรายย่อยของบริษัทนั้นๆที่จะทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อไปเบอร์4นะแรงงานทุกคนจะต้องพัฒนาทักษะโดยไม่ยึดติดกับตำแหน่งงานเพราะว่า พอมันมีคอมพิวเตอร์มี AI มาเนี่ยงานบางอย่างมันจะหายไปถูกไหมฉะนั้นเนี่ยงานบาง มันก็จะเหลืองานแบบอ่ะ อย่างเซลล์อาจจะแบบเฮ้ยบางอย่าง AI ทำไอตัว ไอ RPA ทำได้แต่ว่ายังเหลือบางอย่างที่ต้องคนต้องทำคนก็ต้องทำงานตรงนั้นอยู่แต่ว่ารวบกับหน้าที่ใหม่เข้าไปเช่นเซลล์อาจจะร่วมตำแหน่งกับ BD อย่างเงี้ย sales and BD อะไรแบบเนี้ยฉะนั้นมันจะไม่ต้องยึดติดกับตำแหน่งงานแล้วแต่ว่ายึดติดกับทักษะ นะครับแล้วก็ ข้อ5ก็คือพวก gig worker เนี่ยจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในเศรษฐกิจนะ gig worker ก็คืออะไรพวกทำงานแบบ เป็นเหมือนฟรีแลนซ์ใช่ไหมคือแบบหมายถึงว่าอย่างไรเดอร์อย่างอะไรพวกเนี้ยที่มีหัวหน้าหลายคนนะคือไม่ได้เป็นพนักงานประจำที่ใดที่หนึ่งแต่ว่ารับงานทำงานให้กับ หลายๆบริษัทอันเนี้ยก็คือจะเป็นแรงงานที่สำคัญเลยแหละนะครับแล้วก็ ทุกคนจะทำงานร่วมกันอย่างไร้ขีดจำกัดข้อ 6 อันนี้ก็แน่นอนนะทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาเดี๋ยวนี้คนก็จะแบบบริษัทก็อาจจะมีเวลาให้แบบ work from home work from anywhere บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ลิงก์กันได้ทั่วโลกนะครับ สุดท้ายก็คือธุรกิจเนี่ยจะต้องมีคุณค่าทางสังคมที่ชัดเจนอย่างที่บอกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปแล้วเขาสนใจเรื่องนี้ว่าเฮ้ยแบรนด์ได้แบบ contribute อะไรกับโซเชียลหรืออะไรพวกนี้ไหมนะฉะนั้น มันสำคัญแล้วเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเข้าถึงได้นะครับ ต่อไปเป็นทักษะที่จำเป็นในอนาคตนะอันนี้เคยพูดไปแล้วในตอนเรื่องของ Skill Future นะก็ทวนสั้นๆแล้วกัน สิงคโปร์นะเขาก็ทำโมเดลมาว่าเฮ้ยแบบโลกอนาคตอ่ะมันจะต้องมี skill อะไรบ้างเขาจะแบ่งเป็น3 cluster นะครับ ก็มี critical thinking มี interacting with others แล้วก็ stay relevant นะครับก็ถ้าแปลเป็นไทยคิดแบบของกรมพัฒน์ง่ายๆนะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็คิดเป็นว่าคิดเป็นอยู่เป็นมองเป็นนะครับเราไปเร็วๆนะ คิดเป็นก็ต้องอะไรมี creative thinking decision making problem solving แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นอันสองอันล่างนะคือ sense making การดูว่าเฮ้ยอะไรมันสมเหตุสมผลไหมไปเช็คกับ แยกแยะได้ไหมไหน fake news อันไหนที่เป็นความจริงต่างๆนะครับหรือว่า transdisciplinary นะก็คือคิดเชิงบูรณาการเลยเอาความรู้อันนี้อันนี้มาผสมกัน นะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าอาชีพต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมมันจะมีแบบการ combine ของหลายตำแหน่งงานเข้ามาเนี่ย digital and marketing and sales อะไรแบบเนี้ย นะครับ ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะจะต้องแบบ build แบบ inclusivity ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในงานได้แบบไม่แตกแยกนะตอบสนองต่อลูกค้าได้ทำงานร่วมกันเป็นเครือข่าย พัฒนาผู้คนอย่างต่อเนื่องนะสื่อสารด้วยข้อมูลเดียว นะแล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ร่วมงานได้นะอันนี้ก็ตัวอย่างที่แบบผมไปทำที่ภาครัฐมานะก็ผ่านไป Stay relevant นะทันต่อโลกนะปรับตัวได้นะจะต้องปรับมีวิสัยทัศน์ในการทำงานนะครับแล้วก็ เรียนรู้ให้เร็วเชี่ยวชาญด้านดิจิทัลนะอันนี้ก็แบบเป็นบอกพอดแคสต์ที่ผมชอบนะถ้าอยากแบบทันต่อโลกก็ไปดูได้นะ Secret Sauce หรือว่าตัวอย่างการปรับตัวนะของปตท.ที่แบบเป็นบริษัทพลังงานเขาก็ปรับตัวเป็น Powering Life with Future Energy and Beyond อันนี้ก็จบนะครับและครั้งต่อไปเรามาคุยกันเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะซึ่งก็เป็นอีกเมกะเทรนด์ที่สำคัญนะครับเจอกันนะครับ